มาคนแรกเลยสวัสดีครับ เรียนอยู่เลยเลิกยังอะคะ จะเลิกเรียนตอนกี่โมงเหรอคะ สวัสดีครับแม็กกี้ ปวดแขนมากเลยฮะ ไปทำอะไรนะสักสี่วีสี่ตาแรกชิวๆกันหน่อยละกันทุกคนไปเข้าเกมกันดีกว่า ไหนอะ มันไม่ได้ค้างแต่ว่าแต่ว่าเฟรมคิดว่ามันค้าง อีหยังอะนี่ อืม วอร์มนิ้วกันหน่อยละกันนะคะทุกคน สวัสดีด้วยนะคะแป๊บหนึ่งเฟรมขอเพิ่ม เพิ่มขนาดก่อน เราจะมาตัวเล็กไม่ได้ เลขห้องนะคะทุกคน เจ็ดห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้า ค่ะ เจ็ดห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้า ครับ มาแล้วสวัสดีครับ มาแล้วสวัสดีด้วยนะ สวัสดีทุกคนเลย เฟรมไม่รู้ว่าจอเฟรมมันจะรอดหรือเปล่า ถ้ามันไม่รอดก็ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็ตามนั้น สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire สวัสดีทุกคนด้วยนะ เพิ่งกลับจากโรงเรียนเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมครับเดี๋ยวขอปิดปิดช่องแชทหน่อยละกัน วันนี้นะคะเฟรมจะมาสุ่มแอด ยู ไอ ดี นะคะสำหรับคนที่ คนที่เป็นแฟนตัวยงเนาะที่บอกไป มาสายไปเปล่า เออ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ รอเป็นสิบชาติละ ขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีน้ำ น้ำทิพย์ด้วยนะครับ จอมันจะดับอีกไหมเนี่ย แบตเฟรมก็จะหมดแล้วด้วย เอ้ย จริงด้วย ช่วยละ เลือดไม่มี เวลิกูดเพื่อน
First blood.
โอ้สัญลักษณ์ลาดขอโทษนะคะ หมายถึงเพื่อนใช่ไหมที่ลาดเราอะ วอร์มนิ้วอย่างตั้งใจ
Double kill.
เอ้ย พี่แฟมมาสายสวัสดีกิฟด้วยนะครับ มาแล้วสวัสดีพิมพการด้วยอันยอง เมื่อคืนน่ะสภาพ ชาเย็นสวัสดีด้วยครับ ต้องชาร์จแบตแล้วแหละทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา โอ้ยแก้ให้หน่อย แต่ชาร์จแบตก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองกดชาร์จดูก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ค้างไปโลด โอ้ชาร์จแบตทีค้างไปเลยอ่ะ ไม่น่ารอด แม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา ขอบคุณดาวด้วยนะคะ ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงค่ะไอ้เต้า
First blood.
เกิดอาการรนนิดๆหน่อยๆนะคะ
Double kill.
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็พอจะเล่นได้อยู่ วันนี้เฟยจะมาสุ่ม add ยู ไอ ดี นะคะ แต่เฟยยังไม่บอกหรอกว่าจะ add กี่คนนะคะ ก็รูปอันไหนขึ้นมาคือเฟม save ไว้ประมาณ สิบ รูปนะคะ ใน สิบ รูปเนี่ยจะมีชื่อใครที่มาก่อนมาหลังมากลาง มาแบบตอนไหนก็ตามนะคะ ที่แบบมันเป็นชื่อที่ถูกใจจอชมากๆนะคะ เฟมก็จะเอาขึ้นมา สวัสดีครับทุกคนเลิกเรียนกันหรือยังครับเลิกเรียนเราแวะมาหาเฟรมหน่อยนะ วันนี้นะคะเฟรมจะสร้างห้องทุกๆห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วยๆกันดันไลค์ไปนะ วันนี้จริงๆมันมี item ที่ที่เฟรมจะเอามาอวดด้วยแต่ว่าเก็บไว้อวดพรุ่งนี้ดีกว่า ไม่ไม่อยากแบบ ไม่อยากอวดเยอะอ่ะ ใช่ปะวะ
First blood.
ไม่อยากอวดเยอะอะดูเอาละกันไอซ์บอลอะไรก็ไม่รู้ เลิกเรียนแล้วจริงเหรอคะมีการบ้านเยอะไหมคะวันนี้
Triple kill.
สเปซมันมันไม่ค่อยดีนะคะสำหรับเฟรมนะ มาแล้วสวัสดีครับชาเย็นสวัสดีด้วยนะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ด้วยนะคะกำลังพิมพ์พรประสิทธิ์แล้วก็กิติพงศ์แล้วก็ขอบคุณดาวดวงแรกด้วยที่อ่านไม่ทันก็ so sorry ขอโทษด้วยฮะ อุ้ยก่อเกิดเราแตกหมดเลยอ่ะ อืม งั้นเราขอเปลี่ยนจากสเปซเป็นแม็กเซเว่นละกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเฟรมก็จะไต่ rank นะคะ จะเน้น สี่ วี สี่ เป็นหลักนะคะ แล้วก็รอไลค์เนาะ ใครก็ตามที่กดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้วก็เข้าเรียกห้องให้ทันนะคะ จะได้มาเล่นเกมด้วยกันนะ สี่ วี สี่ เพิ่งรีมา ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ประมาณโกสามนะคะ ก็มารอลุ้นกันว่าวันนี้คนดูจะแบกเฟรมไปได้ที่เท่าไหร่ แต่ก่อนคนดูแบก สี่สิบห้าสิบ ดาวเลยนะ เอาเรื่องนะ โอ้ตายยากมากแม่
First blood.
เอ้า ตก ไม่เป็นไรเริ่มใหม่
Double kill.
เอ้าชนะแล้วเหรอ สามสี่ชั่วโมงโลด ไม่สุ่ม ยู ไอ ดี เหรอคะ เฟมเอามาแล้วค่ะกำลังจะสุ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้เพื่อนๆมาครบกันก่อนขอวอร์มนิ้วก่อนละกัน อันดับแรกนะคะเฟมขอขึ้นยอดไลค์ให้ก่อนละกันนะคะ ว่าวันนี้ไลค์อุ้ย ว่ายอดไลค์ของเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ไลค์ของเราอยู่ที่สองร้อยนะคะ เฟมเฟมขอ ห้าร้อยไลค์ก่อนละกันมา เอ้า พิมพ์เอียงกันครับเนี่ย ห้าร้อยไลค์ก่อนละกัน ห้องแรกก็เหมือนเดิมนะคะ อุ้ยทุกคนมันชาร์จแบตไม่เข้าอ่ะ เนี่ยวันไหนที่แบบดีๆอย่างเงี้ย อุปกรณ์จะไม่พร้อม โมโหละหนึ่ง มาต่อเลยนะคะ มา เดี๋ยวเราจะไปเล่นใน map จริงแล้วนะคะ เมื่อกี้เราแค่ warm นะ ทุกคนค้าง <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคน Thank you so much guys มาต่อเลยไหนอะมา อ้าว เฟมเหลือโกสองได้ไง แป๊บนึงนะคะ เฟมขอพยายามชาร์จแบตก่อน พยายามจัดเลยอะไม่มีอะไรดีคือรอ ขออนุญาตออกไปดูโลกภายนอกหน่อยละกันค่ะ โอ้ชาร์จไม่เข้าจริงๆด้วยทุกคน อืม เข้าไหม ค้าง พอชาร์จเข้าก็ค้าง ค้างเลยอะ ค้างไปถึงวันพรุ่งนี้เลยอะ อืม อะไรอะไรมันจะไม่เป็นใจขนาดนี้ แต่ไม่ได้ลงแล้วขึ้นใหม่หรอ เอาใหม่แล้วกันนะคะทุกคนมา ขอโทษนะคะ ไม่ได้แบบอ่านเมนเลยอ่ะ ขอโทษนะ พี่แฟมเมินโอ้โหทำจออยู่แป๊บนึงนะคะ มา สี่วีสี่จัดอันดับค่ะทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม เขาเลขห้องมานะคะ เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าครับ ไป เกมแรกของวันนะคะสำหรับ สี่วีสี่ จัดอันดับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเพื่อนๆ ชาว Free Fire จะตึงแค่ไหนกันเชียว ตอนนี้อัปเดตยอดไลค์หน่อยละกัน อุ้ยหาย หายแล้ว no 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 เราต้อง no ไป เราต้อง no ไป น้องได้แฟนตัวยงแล้ว แล้วทำไมไม่ไปคอมเมนต์ล่ะคะ อืม อีกสามร้อยไลค์นะคะ เดี๋ยวเราสร้างห้องกันเดี๋ยวขอย่อหน่อยมันใหญ่ไป มา เมื่อวานจะบอกว่าไปแอบเล่นมาเว้ย แต่ว่าเท่าเดิม ทำไมเขาไม่ทันจริงหรอ เขาไม่ทันจริงหรอ เลิกเรียนแล้วเหรอครับ
ทำไมเฟรมเหลือโกสองแล้วล่ะ
ก็เออคอมเรามันค้างอะ เกี่ยวไหม
First blood.
เอ้า
อ๋อมันโดนไปร้อยแปดสิบห้าพี่เฟรมลิงหลัง ยางระเบิดพี่เฟรม ระเบิด
Double kill.
โคตรลุ้นเลย นึกว่าซื้อหวยอยู่ เอ้า ชนะเหรอ ซับหมดแล้วเหรอ เอาหมดเร็วจัง ครบเดือนแล้วเหรอคะเนี่ย ฉลามหัวเน่าชื่อเพื่อนนะคะ ค้าง เอาค้างเหรอ ค้างไหม มันเป็นสโลใช่ไหม โอเคยัง โอเคยังทุกคน มันค้างตรงไหนรีบบอกเลยนะ โอเคปะ
ไม่ได้ค้าง
มันค้างบอกเลยนะคะ
มันไม่ได้ค้างถือ
ไม่ได้ค้างนะ โอเค วีพูดความจริงหน่อยแม็กกี้ค้างหรือเปล่า พ่อไม่ให้ไปค้างคืนที่ไหนด้วย เป็นลูกผู้หญิงอะ น่ารักจุงสวัสดีครับ น่ารักก็รักสิครับ รักเยอะๆเลยนะ รักนานๆ จำหนูได้อะเปล่า อืมจำได้ดีไหมเนี่ย จำได้สิครับ ทำไมจะจำไม่ได้ ปล่อยผมแล้วน่ารักเลย จริงเหรอคะ เออโค
First blood.
ขอบคุณที่ช่วยแชร์นะคะ Thank you for your shares guys.
ช่วยยัง ไงอ่ะ
Thank you. Thank you guys. ดีโดรักนะคะรักเหมือนกันนะคะ
อุ้ย
ยังไม่เอาไหนเลยอะเล่นด้วยเขาเล่นห้องไม้ทันนะคะ ถ้าใครที่เข้าห้องไม่ทันจริงๆนะคะ แนะนำให้กดไลค์กดแชร์ให้ไลค์ครบแล้วเดี๋ยวเราสร้างห้องกันนะคะ ขอแชร์เยอะๆเลยนะ แชร์แบบแชร์ให้โลกรู้ไปเลยว่าแบบ ไม่มีอะไร คิดไม่ทัน
ไปนิวล็อกนิวล็อก
นิ้วล็อกว่าสันอ่ารอดูนะคะว่าจะเก็บสามได้หรือเปล่านะคะ มา สำหรับ เอฟ เอฟ Fan Aim นะคะ ส่วนใครที่อยากมาอยู่ clan ด้วยกันก็กดติดตามไว้นะคะเฟม test ทุกวันอาทิตย์
Double kill.
แต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ถ้ามีการขอ test เยอะเนี่ยเฟมก็อาจจะเปิด test ให้ หนึ่งถึงสอง ห้องนะคะ โดยประมาณเนาะ ปล่อยผมแล้วน่ารักมากๆเลย
Triple kill.
ยิงตายสภาพ
ค่ะจริงเหรอคะ สวยมากเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ จริงๆเราใส่หมวกแหละ เพราะว่าวันนี้มันหนาว ใส่ใส่ใส่หมวกแบบ หมวกไหมพรมอะแต่ว่ากลัวคนดูกลัวร้อน กลัวคนดูคิดว่าเอาทำไมร้อนจัง
เฟรมตัวนิวไหนอะ อยู่ไหน อ๋อเห็นแล้วไปทางไหนดี
แม็กกี้สวัสดีด้วยครับ สวยมากเลยครับขอบคุณครับ
อยู่ไหน
ผมก็ชื่อเฟรมครับ อุ้ย เนื้อคู่หรือเนื้อย่างเนี่ย
อ๋อเอานิ้วนิ้ว
มันบอกว่ามันนิ้วล็อกเว้ย มาแล้วไอ้เธอ สวัสดีครับ ไอ้เต้ากรสวัสดีด้วยนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วนะคะจังหวะนี้เดี๋ยวมารอลุ้นเพื่อนกันนะคะ วันนี้เนี่ย
อย่าเฮ้ย
เนื่องจากการอัปเดต patch ใหม่เนี่ย มันก็เลยทำให้ ทำให้การสร้างห้องใหญ่อะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย เฟรมก็อาจจะได้สร้างเป็น
ลิเชียอะไรเนี่ย
หก วี หก หรือไม่ก็ สี่ วี สี่เชิงตึงที่เป็นแบบ
เฮ้ยเมวอ
ที่เป็นไฮไลท์ให้เราเล่นเพื่อเพื่อเอาเพชรนะ โอเคปะแต่เดี๋ยวจะลองลองสร้างดูก่อน ถ้ามันไม่ไหวมากจริงๆก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เอามันแพ้เหรอเนี่ย รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้ว่าเขาไม่รักก็ถอยออกมา
ขอโท ษ ขอโทษ
ตอนถอยระวังหลังเลยนะ เดี๋ยวเหยียบตะปูอีก
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่ครับ เย็นไว้ไอ้นอน
อดทนไว้
<laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะ โอ้ย ตั้งใจก่อน หนึ่งหนึ่งละ อุ๊ ไม่น่า ไม่น่าไหวนะคะ บ้านผมหนาวแล้วโคราชเด้อ อุดรก็หนาวมากค่ะ ไม่ ไม่เชื่อมาลองอยู่บ้านด้วยกันดูสิ บ้านพี่มีแมวนะ บ้านพี่มีแมวนะ เห็นแวบๆแล้วนะครับ อยู่เขียวๆนั่นน่ะ ก็พอดีเรายิงหัวอะแบบไม่ได้ยิงตัว
First blood.
การดปอพี่เฟรมเหรอ
จะมีคนมาช่วยเพื่อนปะนะ
เอออ้าว
อุ้ย อุ้ยเขา เก่งจัง
พี่ฟิล์ม
นครนายกก็หนาวครับ จริงเหรอคะ
เฟรมเขาอยู่ไหนอะ
อยากไปบ้างเลย อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ น่าจะอยู่บ้านหน้าเพื่อนเลยอะ
เฟรมอยู่ไหนอะ
ฉลามหัวเน่าอะ กาเซียขอบคุณนะครับ ยังไม่มียาเลย
น่าจะ
ฉลามหัวเน่า
Double kill.
บ้านพี่มีแมวไหมครับ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เมืองเลยหนาวมากก็ไก่ล้านตัว ตอนนี้กี่องศาแล้วคะ ที่บ้านเฟยประมาณยี่สิบกว่าๆยี่สิบสี่ประมาณ แต่ว่าก็หนาวนะ หนาวใช้เรื่องเอาเรื่องเลย มันลมอ่ะ ต่อให้แดดก็ไม่ร้อนนะคะ เกี่ยวคงเกี่ยวข้าว แก่ข้าวอะไรคือได้สบายเลย
พี่เฟรมบ้านปอ
เขาเรียกอะไรนะตากข้าว
บ้านปหนึ่งองศา
นึกว่าอยู่เกาหลี บ้า เอฟ ซี จากสปป.ลาวเด้อขอบใจพี่แม็กครับสบายดีพี่น้องสปป.ลาวสุผู้สุคนนำ
<laughs>
สเปนเก้าองศาฮะเอาเหรอคะหนาวขนาดนี้เลยเหรอเราเล่นเกมยังไงมือน่าจะแข็งน่าดูเลยนะคะ อึ๊บอึ๊บ เฟรมเป็นผู้เล่นใหม่นะคะทุกคน โปรดโปรดเห็นใจด้วยนะคะเหมือนใครแวบๆตรงนี้อะ
โอ้
โอ้โอ้ค้างค้างค้าง
โอ้
ขอโทษขอโทษ
ครับ
โคโน่ก็ไม่สามารถโยนระเบิดได้นะทุกคน เฟมเคยโยนแล้วมันเด้งกลับมาหาตัวเองอะ
First blood. Double kill.
เอ้า ชนะระเบิดตั้งป้อมยิงปืนหน่อยละกัน ชอบจังดูแต่ไม่ค่อยได้มาดูเลยเอา แบบนี้เขาจะยังเรียกว่าชอบอยู่ไหมอ่ะสปป.ลาวเด้อสวัสดีครับสบายดีครับ
Need equipment.
Need equipment. You you want this one or that one? มีเงินแค่สองพันเองอ่ะเอาอะไรเดียว สองแล้วกันมา มีเงินแค่สองพัน ทำไมอยู่ในนี้มันเหมือนมันมีเหนียงเลยเนาะแต่ว่าความจริงคือผอมนะ
First blood.
เหลืออีกสองตัวคืออยู่ไกลๆเลยอะครับ จะวินแล้วครับเพื่อนจะวินแล้วครับสู้ๆครับ
Double kill.
อ้าว ชนะละเบลอ ค้างอีกแล้ว วางไม่ได้เลย มันค้างที่เฟรมหรือมันค้างที่ที่ที่เกมเนี่ยเฟรมงงมากเลยอะ <laughs> จะได้เล่นไหมทุกคน อยากจะหยิกแก้มเต้าเฟรมอะจริงเหรอคะเราจะได้เล่นไหมอะวันนี้ดูดิดูสไตล์เฟรมดิโอ้โหเฟรมคิดว่าไม่น่ารอดนะเนี่ย หรือมันจะแบตหมดหรือมันจะอะไรหรือมันเป็นอะไรช่วยบอกหนูที มันจะมีอย่างหนึ่งเลยคือแบบมันจะไม่สามารถเข้าได้อีกต่อไปอ่ะก็คือเฟรมยังไงเฟรมก็ต้องลงอ่ะเฟรมขอให้มันไม่ไปถึงจุดนั้นแล้วกันนะคะเฟรมจะพยายามถือไว้ตลอดเวลาจะไม่พยายามวางโอเค ดูลำบากลำบนจังเลย เอาไปคนละสิบล้านไลค์อะเดี๋ยวขออัปเดตยอดไลค์หน่อยละกันนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ อุ้ยห้าร้อยแล้วเหรอ ไวเกิน ทุกคนขอเล่นอีกเกมหนึ่งได้ไหมอะไลค์มันไวเกินอะ ตอนนี้ไลค์อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบ สี่แปดศูนย์มา ขอยี่สิบไลค์นะคะ ใครยังไม่ได้กดฝากด้วยนะ